สวัสดีครับ วันนี้พี่อยากจะเอาแนวข้อสอบวิชาสามัญปี หกสี่หกห้า มาทำให้น้องดูนะจ๊ะ และข้อที่พี่เลือกมาในวันนี้คือข้อนี้เลยลูก การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะฮะ และทุกคนจำได้เนอะว่าถ้าเกิดน้องเจอการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับ เวลาน้องวิเคราะห์น้องไปสนใจเส้นโค้งได้ไหม ไม่ได้ น้องต้องสนใจโปรเจกไทล์ในแนวแกน x กับโปรเจกไทล์ในแนวแกน y โอเคไหมฮะ อ่ะ ทีนี้น้องมาดูข้อนี้กันค่ะลูก ข้อนี้คิดยังไงใช่ไหมฮะ น้องดูบนกระดานเลย ข้อนี้โจทย์บอกว่าอะไรจ๊ะ โจทย์ว่าเนี่ยในพิธีเปิดกีฬาครั้งหนึ่งนะครับ นักกีฬายิงลูกธนูติดไฟนะครับ ให้ไปตกบนคบเพลิงดังรูปนะฮะ เสร็จแล้วโจทย์ก็บอกว่าเนี่ยไอความสูงนักกีฬาคือ สอง เมตรนะครับ คบเพลิงสูงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ระยะทางในแนวระดับเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ทีนี้น้องรู้ว่าเนี่ยเออมุมยิงคือเท่าไหร่คะ สี่สิบห้า องศา ทันนะครับ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกอันนึงสำคัญมากก็คืออะไรลูก โจทย์บอกว่าเฮ้ยเวลาที่มันไปถึงคบเพลิงคือเท่าไหร่คะ สี่วินะฮะ นั่นหมายความว่าเนี่ยไอเวลาที่เขาใช้ยิงตรงเนี้ยปื๊ดจนกระทั่งลงตกคบเพลิงตุ๊บนะฮะ ไอตัวนี้คือเท่าไหร่คะ สี่วินาที โอเคไหม ตัวนี้คือ สี่ วินาทีนะจ๊ะ เสร็จแล้วสิ่งที่โจทย์ถามค่ะลูก สิ่งที่โจทย์ถามคือตัวนี้เลย โจทย์ถามว่าเฮ้ยแล้วอีระยะห่างระหว่างเนี่ยนะฮะคบเพลิงกับคนยิงนะฮะ อีระยะตัวเนี้ยระยะตัวเนี้ยมีค่า เป็นเท่าไหร่ โอเคไหมระยะตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่นะจ๊ะ แล้วพอน้องจะหาว่าระยะตัวนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมหาได้นะฮะ อย่างที่พี่บอกค่ะลูก อย่าไปสนใจเส้นโค้ง สนใจโปรเจกไทล์ในแนวแกน x กับแนวแกน y นะฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติพี่ให้ความเร็วต้นของการยิงเป็น u นะครับ พี่ก็เป็นไงที่รัก พี่ก็แตก u ได้ จริงไหมเออ พี่ก็แตก u เข้าแนวแกน x นะฮะ กับแตก u เข้าแนวแกน y ทันนะฮะ แล้วพอพี่แตก u ลงมาปุ๊บ ไอ้นี่ชิดกับมุม สี่ห้า ชิดกับมุม สี่ห้า คูณ cos ใช่ไหมน้องจะได้ตัวนี้เป็น u cos สี่ห้า cos สี่ห้า ก็คือ root สองส่วนสองนะครับ แล้วพอน้องแตก u ขึ้นมาตัวนี้ปุ๊บ แตกห่างคูณ sin นะฮะ น้องจะได้ตัวนี้เป็นอะไรลูก u sin theta ก็คือ u คูณ root สองส่วนสองนะครับ แล้วแตกเสร็จน้องก็เป็นไงลูก ขยี้ทิ้ง โอเคไหม เสร็จแล้วถ้าเกิดน้องจะหาว่าเฮ้ยอีระยะทางในแนวระดับนะฮะ ระยะนี้เป็นเท่าไหร่น้องก็ต้องเป็นไงลูก สนใจโปรเจกไทล์ในแนวแกน x นะครับ แล้ววิธีการดูโปรเจกไทล์ในแนวแกน x ง่ายๆ น้องก็แค่เป็นไงลูก ฉายแสงลงมาจากด้านบนนะฮะ แล้วพอน้องฉายแสงลงมาจากด้านบนปุ๊บ ตอนที่ธนูวิ่งน้องเห็นอะไรคะ น้องเห็นเงาวิ่งใช่ปะน้องเห็นเงาวิ่งนะฮะ และโปรเจกไทล์ในแนวแกน x แน่นอนที่สุดความเร็วเป็นไงลูก ความเร็วคงที่นึกออกใช่ไหม ฉะนั้น ฉะนั้นน้องเจนทีค่ะว่าระยะทางในแนวระดับ ก็คือระยะทางในแนวแกน x ที่วิ่งได้ใช่ไหมลูก ระยะทางในแนวแกน x ที่วิ่งได้ น้องก็วิเคราะห์จากโปรเจกไทล์ในแนวแกน x เลยนะฮะ แล้วพอความเร็วคงที่ พอความเร็วคงที่ทุกคนรู้ทันที v เท่ากับเท่าไหร่ลูก s ส่วน t จำได้ใช่ไหม แล้ว v ก็คืออะไรคะ u คูณกับ root สองส่วนสองนะฮะ ความเร็วในแนวแกน x คือตัวนี้นะครับ เท่ากับ s ค่ะ s ก็คือระยะตัวนี้ที่ไม่รู้ติดไว้นะฮะ แล้วก็หารด้วย t ค่ะลูก แล้วเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่กี่วิจ๊ะ สี่วิ ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดโปรเจกไทล์ใช้เวลา สี่ วิ อีเงานี้ก็ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ด้วย สี่ วิได้เหมือนกัน ใช่ไหมคะถ้าน้องเจนทีเวลาเป็นเท่าไหร่คะ เวลาเป็น สี่ ทันพี่โนะแล้วตัวเนี้ยโคตรชัดเลยเนี่ย ถ้าน้องอยากจะหาว่าเฮ้ย แล้ว x เป็นเท่าไหร่ x เป็นเท่าไหร่ น้องต้องหาใครให้เจอก่อน เออ หา u ให้เจอก่อน ใช่ไหมคะ แล้ว u ค่ะลูก u เป็นเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้นะครับ แล้วเถิดน้องจะหา u น้องก็ต้องเป็นไงลูก หาจากโปรเจกไทล์ในแนวแกน y โอเคป่ะคะ แล้วโปรเจกไทล์ในแนวแกน y น้องก็เนี่ยฉายแสงเข้าข้างๆนะฉายแสงเข้าข้างๆนะคะ แล้วพอน้องฉายแสงเข้าข้างๆปุ๊บเนี่ย ตอนที่โปรเจกไทล์เคลื่อนที่ ตอนที่โปรเจกไทล์เคลื่อนที่ สิ่งที่น้องเห็นก็คืออะไรลูก เออ น้องก็จะเห็นเงาของธนูนะฮะ เห็นเงาของธนู เป็นไงครับ ค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็เป็นไงลูก โค้งตกลงมา โอเคนะฮะ แล้วทุกคนรู้นะฮะว่าโปรเจกไทล์ในแนวแกน y นะฮะ เนื่องจากถูกโลกดูดใช่ไหมลูก ฉะนั้นมันจะมีความเร่งเท่ากับเท่าไหร่คะ ความเร่งเท่ากับ g หรือก็คือเท่าไหร่ลูก เก้าจุดแปด ทิศลง โอเคไหม แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ อ่า น้องจะหาว่าเนี่ยสรุป u เป็นเท่าไหร่หาได้ยัง หาได้แล้วนะฮะ เพราะพอน้องดูโปรเจกไทล์ในแนวแกน y น้องดูสิลูก น้องจะเจอความเร็วต้นใช่ไหมความเร็วต้นก็คืออะไรคะ u คูณกับ root สองส่วนสอง ใช่ไหม น้องจะมีความเร่งเท่ากับ g นะครับ น้องจะรู้ว่าเวลาเท่ากับ t นะฮะ และน้องจะรู้ทันทีว่าการกระจัดนะฮะ การกระจัดของโปรเจกไทล์แนวแกน y นะฮะ ก็คือเวกเตอร์ที่ลากจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายใช่ไหม น้องจะได้การกระจัดตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก ยี่สิบสามจุดหกลบสองนะครับ แล้ว ยี่สิบสามจุดหกลบสอง ก็คือเท่าไหร่ลูก ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะฮะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ทันพี่โนะฉะนั้นตัวเนี้ยเห็นไหม น้องจะได้อะไรลูก เออ น้องจะรู้ S นะครับ น้องจะรู้ T นะฮะ น้องจะรู้ A นะลูก แล้วน้องจะหาว่าเนี่ยสรุป U เป็นเท่าไหร่ น้องหาได้ยัง หาได้แล้วใช่ป่ะคะ น้องก็จัดการใช้สูตรที่เราคุ้นเคยเลย อ่ะ พี่มาเขียนตัวนี้แล้วกัน ใช้สูตรนี้เลยลูก S เท่ากับ ut บวกเซนหนึ่งส่วนสอง a t กำลังสอง ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วน้องก็แทนค่าค่ะลูก แทนค่าให้เวกเตอร์ทิศขึ้นเป็นบวกนะ ให้เวกเตอร์ทิศขึ้นเป็นบวก ไอ้ตัวนี้ต้องระวังนะลูก มันมีเวกเตอร์ส่วนทิศนะฮะ แล้วพอน้องให้เวกเตอร์ทิศขึ้นเป็นบวกเนี่ย น้องก็แทนเลยค่ะ s เท่าไหร่ลูก เออ s ยี่สิบเอ็ดจุดหก ทิศขึ้นแทนด้วยบวก ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับ เท่ากับ ut ค่ะ u ก็คือเท่าไหร่ลูก u root สองส่วนสองคูณที่ t ก็คือสี่ ใช่ไหม เสร็จแล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนสองคูณ a a ก็คือเท่าไหร่คะ เก้าจุดแปด ทิศลง น้องก็แทนด้วยอะไร ลบ เก้าจุดแปด นะครับ แล้วก็คูณกับ t กำลังสอง t กำลังสองก็คืออะไรลูก สี่กำลังสอง ใช่ไหม t กำลังสองก็คือ สี่กำลังสอง ทันนะฮะ แล้วพอตัวเองได้สมการนี้ปั๊บเนี่ยน้องดูบนกระดานค่ะ น้องจะหาว่าเฮ้ย แล้วสรุป u เป็นเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้นะครับ น้องก็คิดเลขเลยค่ะ สองตัดสี่ได้อะไรลูก ได้สองนะฮะ สองตัดสี่ได้อะไรคะ ได้สอง โอเคไหม ฉันน้องจะได้ทันทีค่ะ เป็นซ้ายมือเท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับ เท่ากับขวามือก็คือเท่าไหร่ลูก สอง รูทสอง u ใช่ปะคะ แล้วก็ลบกับอะไรคะ ลบกับ อ่ะ ตัวนี้คูณเลขค่ะ สี่คูณสองเป็นแปดนะฮะ แล้ว แปดคูณเก้าจุดแปด ค่ะลูก แปด แปด หกสิบสี่ ทดหกนะฮะ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง บวกหก เป็นเท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบแปด โอเคไหม แล้วเสร็จแล้วตัวนี้ลบอยู่น้องก็ย้ายไปบวกนะจ๊ะ แล้วพอน้องย้ายไปบวกปุ๊บ อ่ะ น้องจะทันทีค่ะ เป็นซ้ายมือคืออะไรลูก หนึ่งร้อยนะฮะ เท่ากับขวามือคืออะไรลูก สอง รูทสอง u โอเคไหม แล้วพอน้องคิดเลขปั๊บเนี่ย น้องจะได้ทันทีค่ะ เป็น u u เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าสิบ ส่วนรูทสอง โอเคไหมคะ แล้วพอน้องได้ u เป็น ห้าสิบ ส่วนรูทสอง จบแล้วจ้ะ น้องจะหาว่าเฮ้ยระยะ x เป็นเท่าไหร่หาได้ยัง หาได้แล้วนะฮะ น้องก็แค่เอา u ตัวนี้เป็นไงลูก แทนค่ากลับเข้าไป โอเคไหมฮะ แล้วพอน้องแทนกลับเข้าไปปุ๊บ อ่ะ พี่แอบมาแทนข้างล่างเลยแล้วกันนะฮะ พอน้องแทนกลับเข้าไปปุ๊บ น้องจะได้เป็นอะไรลูก u นะฮะ ห้าสิบ ส่วนรูทสองนะลูก คูณกับอะไรคะ รูทสองส่วนสอง น้องได้ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ x ส่วนสี่ ใช่ไหม แล้วพอน้องจะหาว่าเนี่ย เฮ้ย สรุป x เป็นเท่าไหร่ ทีนี้เป็นไงลูก ตัดนะฮะ สองตัดสี่ได้สอง ใช่ไหม แล้วสองย้ายขึ้นไปคูณค่ะลูก ตอบทันที x เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ หนึ่งร้อย เมตร โอเคไหมฮะ จบเนี่ย น้องได้ตัวนี้เป็นคำตอบ ทันพี่นะ และตรงนี้อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมเนี่ย ย้ำเลย ถ้าน้องจะวิเคราะห์โปรเจกไทล์ไปสนใจเส้นโค้งไหมลูก ไม่เอานะครับ น้องต้องสนใจโปรเจกไทล์ในแนวแกน x กับอะไรคะ โปรเจกไทล์ในแนวแกน y